ไปฝากแม่น้ำมาอย่างก็น้ำน้ำตกน้ำตกหัวใจเนาะ
สวัสดีครับนี่ เราจะล่องแพกันนะครับ
น้ำตกล้ำล้ำเออน้ำอ่ะ
นี่ เราเตรียมล่องแพนะครับ ล่องแพตามแม่น้ำนี่นะครับ นี่มาแล้ว เอาเสื้อนี่ใส่นะ มัดเลยนะ ถือกล้องกัน ถ่ายอยู่นะครับ อันไหน อ่า เอาเสื้อใส่นะครับ นี่เป็นถุงครับ ใส่ไม่ให้มันเปียกน้ำครับ พอใส่เสร็จแล้วก็จะได้ม้วนม้วนม้วน ม้วนม้วนม้วนเสร็จแล้วก็ล็อกตรงนี้ น้ำจะได้ไม่เปียก อ่าดังกึ๊กใช้ได้
อ่ะ
ครับ อ๋อ
เสื้อกันกระสุน
มีเสื้อเสื้อชูชีพนะครับ
นี่ก็
นี่ อ้าวมีแตงโมด้วยเนี่ยใครแตงโมมาไว้ตรงเนี้ย
ก็ได้นะ
<laughs>
อ้าวพ่อมันเป็นเดียว
แตงโม แตงโมที่ไหนหรอ
อืม
ขวาง
จะล่องแพนะครับ
สองสองหนึ่งนะ
มีมีแม่น้ำนะครับผม
ของนี่เปียก
ถ่ายอยู่นะครับ <laughs> เอาเลยหมุนเดี๋ยวช่วยกันหมุน
เปียกมา
ขอวางของก่อนนะครับจะล่องแพแล้วนะครับ
นี่มันต้องขึ้นที่ไหน
กลางคืน
อ่ะเข้าไปผม แน่นอน เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม อืมเข้าฮะ อุ๊ยหลุดมือ <laughs> ครับ ไปนะครับผม นี่นะครับ มี
คนใหญ่คนโตอยู่ไหน
ล่องแพ
ขยับมาขึ้นก็ได้แบบ
ฮะ
ที่อายเพิ่นเข้าตังหลังอยู่กันเถอะ
อยู่ไหนเอาอยู่หน้ากะ
หน้าหนึ่ง
อันนี้หน้าบอก
หน้าหนึ่งครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นคนใหญ่
ขยับมาข้างหลังเลย สองสองหนึ่งอ่ะ
น้ำเข้าไปเนี่ยอึ๊บอ่าผมนั่งหน้าป่ะ
นั่งหลังหน้านู่นนั่งหลังนู่น
หลังนู่นป่ะ เราจะถ่ายไปอยู่
สองสองหนึ่งอ่ะ
สองสองหนึ่ง
สบาย
ทำเขาทำได้
ไปไปไป
อ๋อ
ถ่ายรูปสักภาพแล้วเมียใกล้จะออกแล้ว
โอ้โหนี่นะครับล่องแพนะครับ
ต้นไม้ออกกันนะ
จะล่องแพนะครับ จาก อุ้มผางนะครับ
จะออกแล้วนะเนี่ย
ขอเข้ากล้องด้วย เออ
มองกล้องเลยมองกล้องเลยทุกคน โอเคขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวโฆษณาให้
อ่าฮะจะล่องแพแล้วนะครับ นี่จากอุ้มผางนะครับ เราจะล่อง จากแม่น้ำตก
โอเค
ทีลอซูนะครับเนี่ยน้ำเนี่ย เป็นต้นน้ำแม่กลองครับผม
โอ
สวย้งามมาก
น้ำน่าจะลึกอยู่ มันลึกอะไร
เออ
ล่องแพล่องแพ วิวสวยมากครับผม
เฮ้ยนกนกนก
โอ้ยมีเสียงนกด้วยครับ
นกหัว
มาแล้ว
แน่นอนเลย
เออกระเป๋าไอ้นิดตกมาละเปิดไว้เลย
เออ
เอาไว้เปิดตั้งหลังอะ
เอาไม่เอาถุงเขามาใส่อะมิด
ฮะ
ไม่เอาถุงเขากันน้ำมาใส่เพราะถุงเยอะ
มันว่าถุงนี้กันน้ำได้
ครับ
มาละมือบันมัน
ล่องแล้วล่องแล้วสวยงามมากครับวิวสวยงามมาก
ล่องแพนี่ตั้งแต่เกิดมาห้าสิบกว่าปีแล้วเพิ่งจะได้นั่ง
เออ
เครื่องบินนี่นั่งมาแล้วอันนี้เพิ่งจะได้มานั่ง
บ่ขึ้นไปนี่เป็นน้ำมาละบ่
โอ้ไปอินเดียเหรอ
บ่
วิวสวยงามมากครับนี
กับเรือนี่ไป่ไหน
มันเป็นไปอยู่บนฟ้าปะเนี่ย
ครับเป็น ก้อนหินสวยงาม อ๋อ
อย่างที่หันในเฟซเนี่ยน้ำมันขึ้นลงอี้เหรอ
อ๋อมันมีสองปีสามปีครับ
อ๋อ
บอก อ๋อที่ไปนี่นะ
อืมมันมีสามปีมันจะมีที่เราเลนี่ ห้องแห้งอะมันแก่
นู่นนะว่าพวกไหนจะไป
ช่วงนี้น้ำแห้งอะนะ
อันนี้ล่องธรรมชาติเข้าเข้าข้างบนเนี่ย
โอ้อันนี้ที่เราเจาะก็บ่
อ๋อ
ด้านล่องแกง
มีเลยนะ ที่เราเจาะแห้งหมดแล้วนะ
อ๋อน้ำร่องแก่ง
อ่าล่องแกงเนี่ยไปที่ที่เราเลองค์สังที ที่สี่ชั่วโมงนั่นแหละก็
ที่เราเจาะ
หัวไปได้นะหัวนี่นั่งเข้าปากอ่ะ
เออเขาเอ็นเขาได้เหรอนะได้หายอย่างเดียว
ที่อยู่ที่อยู่บ้าง
ทุกคนเออ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ปุ้นเหรอ
นี่ทางนี้
เนี่ยเออ
หันหน้าหันหน้าไปทางปุ้น
ว่า อ่าหน้าบุญน่ะบุญน่ะบุญน่ะ
อ่ะ
เอ
อ่า
โอเค
อ
ทางนี้ทางนี้ไม่ทางนี้เออ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เราก็มันกล้องมันกับหมวกกับหางไง
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เออ
มันก็
จับปาก
ก็ไม่ค่อยถนัดนี่เดี๋ยวไอ้มิดละ
ที่เราเจาะที่เราเจาะไอ้มัน
เออเออ
ที่เราเจาะที่เราเจาะนี่
จอดนี่มีแล้ว
มันมีแล้วเนาะ <laughs> ที่เราเจาะแห้งหมดแล้ว เอาไว้รอจอไม่ที่รอจอ
ล่าต้องอู้ตัวแกล่า
เออเนี่ยครับชมวิว
อู้ตัวแก
อันนี้มาที่ที่ที่รอจอแล้วเด้อที่รอจอมาแต่ว่ามันจะแห้งแล้วเนอะนี่มันจะก็ขึ้นมาละ
อ่าแล้วช่วยกันอู้นะ ต้องระวังเกี่ยวโทรศัพท์ลงน้ำ
เขาบอกว่าที่เราเจอเป็นที่มี
ก็ที่รอจอนั่นนั่นละกะ
มันบอก
<laughs> วิวสวยงามมากครับเนี่ย
เอ อสวยงามมากเลย
มีต้นน้ำแม่กลองครับ
ต้นน้ำแม่กลองนะครับ
ต้นน้ำแม่กลอง อ่า
หรือแม่น้ำแควที่เรียกกันนั่นแหละครับ
เออเออขอชานี่มันบ่
กลองแม่กลอง
อันเดียวกันสายเดียวกันแล้วแต่จังหวัดครับจะเรียกว่าแม่น้ำอะไร
มีแล้วกะ
แห้งแล้ง
ระวัง
เออ
อยู่สบายแล้ว
น้ำหมอปุตตะตะกูก็ไปไปที่ไหนที่ไหนบ่พูดเลย
ล่องบนนี่ก็ล่องธรรมชาติ ล่องแก่งครับ
เป็น
อา
ธรรมชาติล่อง่แก่งนะครับเนี่ย
นี่ล่องแบบธรรมชาติ
ล่องแก่งไปที่นี่
ล่องแบบธรรมชาติล่องแก่งสวยงามมาก
แก่งก็ไปไปทีหน้าฝนล่องได้
เป็นวิว วิวสวยงามครับผม
ไปที่ละ ตอนล่างกับที่ดอนเล็ก
อ๋ออันนี้มัน
ล่องได้นะมันล่องแก่งนะ
เราแพ้ท่าโลเรือนท่าโลเรือน
แต่บนนี้ล่องธรรมชาติ
ขออนุญาตเกยกล้องหน่อยนะครับ
ครับได้ได้ได้ครับได้หมดละ
อ่าเลยเลยเลย
เกะกะไปหมดเลยนะครับ
ได้ได้ได้ไม่แก่ไม่แก่กะครับ ตามสบายเลย
อย่าให้หลุดลงกันแล้วกันนะ
หลุดลงน้ำงมกันงานนี้
ตามสบายเลยเนี่ยแน่ๆนะพี่
เดี๋ยวมันก็จะไปของมันเองนะ
กาย
เออ
น้ำเข้าดอก
นะ
น้ำเข้าดอก
อ่า
ได้
ต้องเข้า
อ๋อมันนิดๆ
น้อยครับ
อ๋อมันจะเข้าอีกแล้ว
หน่อย
มันเข้าอีกแล้ว
เออพี่
เดี๋ยวมีหูระบายครับ
ๆน้ำก็ลึกนิดหน่อยนะครับตรงนี้จะเป็นผา
เมื่อมันมีหูระบาย
อ่า
อืม
อย่าไปตกใจ
น้ำหนักเบาหนัก
ใส่กูเปียกนะ
อ๋อ
น้ำหนักเราเบานะแต่ว่ามี
เออแต่ที่ชาแบบมีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยลืมอ่ะ
มากันน้ำยังกลัวเปียกเลย
บอกอ๋อ
เออ ถ้าพี่ชาแบบปอเสียไว้เสียไว้อย่างได้ใช้ได้ได้ไป
มี power bank เหรอ
ฮะ
เอามาตัวจะบอก
ก็อยู่ในกระเป๋าพวกเนี่ย
เออดีเอาดี
อ๋อนี่ครับสวยงามครับ นี่ถ่ายรูปก็ได้นะ แชะอืม
ถ่าย วิดีโอดีๆนะเดี๋ยวจะแชร์นะ
อืม โอเค
นะอู้ดีๆนะ
ครับ อ่าสวยงามครับเนี่ย
ล่องแล้วล่องแล้ว
ล่องแพสวยงาม
หัวนะครับ
ระวังหัวนะครับ
ระวังกล้องจะเขี่ยตกน้ำนะครับ
ก็นี่จะว่าลองแก่นะลองกิ่งครับ
ระวังหัวนะครับ
กิ่งไม้ครับกิ่งไม้เยอะแยะมากมาย
เออขอชานี่แต่วิดีแทนอู้ก็ไม่ได้
ต้องคอยระวังนะครับอาจจะเขี่ยโทรศัพท์ตกน้ำได้นะครับ
เออ
โอ้นกนกกระปูด
ตาแดง
นกอย่างก็นกกระปุก
นกกระปูดนก
นี่ก็ปวด
อ่านึกว่า
บ้านหาเรียกว่านกก้นปูด
อ๋อนกกระปูดก็ได้เหมือนกัน
นึกว่า นึกว่านกกระปุก
เออขอชานี่แทนอู้บ่ได้หรอก
อ๋อได้ยินเสียงเสียงเครื่องด้วย
เสียงเครื่องเครื่องสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำ
เข้าสวน Oh
อ๋อธรรมชาติ
a beautiful view
ก็จะรู้สึก
เออ เอ้ยบักหันเฮาห้องเลยเว้ย
ก็บอกมานั่ง
อีกอะ
บยอมเน่
ข้างหลังผมเลย
เออ
บยอมเน่
บ่ยอมบ่ยอมบ่ยอม
ต้องถ่ายไปทางปุ้น
ใช่ มันมันมันกล้องมันกลับหัวกลับหางไงเราทำไม่ค่อยถูกอ่ะเอาเอาไม่ถือดิ
<laughs>
เอาอู้
อยากขับ
เออ
เอาอู้ไปอู้ไปเออ
ก็ถือเออ เออ
บยอมบ
อีกา
อู้ไปเลยนั่นน่ะ
ยอม
อีกา
อู้ไปสิ
อ่ะอู้แรกคนอู้เก่งอ่ะ
อ่า
อ่ะ
ยังครับ
เป็นน้ำตกที่สวยงามมากครับมันเป็นผา
บรรยาย อ่า
ระวังไม้มันเขี่ยโทรศัพท์ตกน้ำด้วย
<laughs>
อ่า
อ้าว
สวยงามมากครับสวยงาม
มา
เออหัดกันถือกล้องมาสิถืออยู่คนเดียวไม่มองวิวเลย
<laughs>
พูดไทยวิดีโอนี่มองทาเลย
เอายาสมยาสมบบอกอู้อ่ะ
เออเอออุปเป็น
เออเออช่วยกันอู้แหละ
หัวใจถือถือโทรศัพท์อะ
เอาก่อนอีกก่อนเนาะโอเค ขอบคุณครับที่ชมดูนะครับ Thank you for watching. Good morning, everyone.
หมอ
This one is river แม่กลอง River.
Morning.
This is come from uh, waterfall.
ข้างหน้านี่แต่ถ้ำ ผาโหว
This one
ถ้ำอะไรนะถ้ำผา
ทำขาโว
waterfall.
ที่มีหน้าผาข้างบนนะ
Tilotu Tilosu waterfall. This water river
ที่รอชู่ที่รอชู่
Tilosu waterfall. This come from Tilosu waterfall.
คือ ขอชานี่แต่ยังไม่ได้เสียอะไร
Yeah, I see so many things to see. It's the beautiful river. We are come with the canoe here.
ไม่ได้เสีย
This one,
ไอ้เตะมันอะไร
red canoe. We are uh, come along with the river. We are follow the river to to the sea. This this river, it come from the waterfall.
น้ำ นี่มันเชื่อมกับแม่น้ำมันอย่างเนี้ย แม่น้ำเนี่ย
And
อันนี้ แต่ต้นน้ำ
let, let's see the view here.
แม่กลองก็ลงมาที่กันนักลินนี่ค่ะไปการ
บอก อ๋อไปกาญจนบุรี
It's a beautiful thing.
น่ะ
They have a
สิ
อ๋อ
cave
ธรรมชาติอะ
การกันลิน
on on the mountain.
อ๋อ
This is summertime.
แล้วล่องที่นะ
Every
โอ้ข่าวนี่งามนะ
ไปได้
tree is
ล่อง นั่น
นะเนาะ
without the leaf.
ไปบนนี่เลยก็ได้
โอ้เนี่ยไปเลย
Let's see.
แล้วเขาเคยล่องไปถึงกาญจนบุรีมันมีไหม
This is summertime.
มี
โอ้ไปหยอ
มีวันที่
And beside the
วันที่ สามนี่ผมไปกันล่อง
uh, river is uh,
บอก
อืม
อ๋อ
ไปล่อง
there are bamboo
ล่องจากนี้ไปเนี่ย
tree
นะ
or
อ๋อ คนที่กาญจนบุรีก็มันล่องจากนี้
a big tree
อืม
ไปวะหรือว่าไง
here.
ผู้จัดการนี่ก็หยุดล่องเอี่ยวเลยเหมือนกัน
It's a lock.
อ๋อ
ไปวีตาย
ก็มันต้อง มันไปต่างไปก่อนอะเนาะ
The lock
อ่า
on the
ก่อนที่จะให้นักท่องเที่ยวไปเนาะ
river, the middle of the river here.
ไปมาได้แล้ว นักท่องเที่ยวไป ได้
Let's see here.
อ๋อท่องเที่ยวไปมาได้
มีส่วนแข่ง
Okay.
อยู่ได้แข่ง
อ๋อเปิ้น เปิ้นมีข้อห้ามอยู่
It's the morning time
ได้เนาะ
เออ
around around nine A M to ten A M
ไปเป็นแล้วก็ ยากไปรอด มันใส่น้ำตกเลยนะไม่ใช่แกงเลยนะ
อ๋อ
ไปไป
It's so beautiful. I'm gonna show you in high up the the mountain here is the rock. You see,
จาง
it's a beautiful thing here. You see. So the cave,
ที่ย้อน เนี่ย
under the cave they have something.
มันสื่อกลาง
The shadow under the cave. Oh, the under the water, so many fish. The bird is singing on the tree. You see this one.
ถ้ำผาโว
Oh, ถ้ำผารู
ถ้ำพาโว ถึงถ้ำพาโว
Haru Cave.
ต้มผาโว
Haru Cave. This one. It's like a hole on the cave here. This is beautiful. And the tree one is straight, not a curve. Oh, the sound of the water is so nice. See one. It's a big rock in the front of us. See the one. Okay. It's a clear, clear water. Oh, the summertime you can come with the canoe like this.
เลย
If the rain is coming, you cannot come with like this because of the water is so high
ภาษาอังกฤษแล้วเราต้อง แชร์นะ ทั่ว โลก
and it's so dangerous. Yeah.
เดี๋ยวถ้าถ้าส่งเข้ากลุ่มก็ต้องมีซับไตเติลด้วยนะ
<laughs>
นี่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 ถ่าย
เออแหน
One, yeah, okay.
ถ่ายนี่
แหนมเนาะ
Oh, so beautiful here. Let's see. It's next time you come here and buy this one, is you can get on the canoe
ฝรั่งใน กล้อง
นี่เมื่อฮอ ฮอเครื่องมาคอนะ
and you can contract with
นี่เมื่อฮอเครื่องมาคอนะ
uh beautiful thing like this.
ไม่คงมาคอไม่คงมาคอ
Okay.
คือไม่ใช่อย่างเจ้า ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะ
ก็เมื่อก็เมื่อลูกแม่โคน
เหี้ยเคาะ
The cave one is so beautiful.
แต่แม่หอเมื่อแม่โคมาคอ
เหม็นแม่โคมา
The nice nature. It's the good weather. The weather is so cool. Let's see. The rock in the middle of the water here. This is sometimes this one is the tree fall down from, from the mountain. Because of the rain is coming, sometimes
แต่วิดีโอได้ เออใช่ ใช่ได้
the land is slide down,
พวกเขาไผ่ไม่ได้หรอก บอก
slide down to the river
อันนี้ยูทูบความไม่ได้
and
ไผ่หู้ก็ไม่ได้
took the tree together with,
ไก่นะ
with the soil, and the earth is slide down into the water.
ไก่ ด้วยนะแบ่งด้วย นะ
อ่า
ไก่ด้วย
แต่พูดก็ ได้แล้ว
Because of the rain is
เป็นข้าง เป็นเทาเนาะ
เออ
the rain season
ช่วงแค่นี้
เดี๋ยวหมดเนาะ
is coming,
แค่แค่นี้
but now it's summertime, it's the hot season here. You see? Oh, beautiful.
เอาน้ำมาไหลมาจากไหน
Okay.
อ่ามันก็พอแล้วแล้ว
Okay, thank you for watching.
นี่ก็พอแล้วมันก็
This is a long, long video.
พอแล้ว
I'm show you.
คือหาดหาดแพ้รับโม
Uh, next time I'm gonna show you the, the video again, okay?
หา
Thank you so much for watching.